วันนี้มาหัดกราฟแคคตัสกันค่ะ อันนี้คือตอสามเหลี่ยมที่เราจะมาเป็นตอนะคะ อันนี้คือที่กราฟไว้นะคะ ตอตายไปแล้วค่ะ ตอนนั้นตอเล็กๆ แล้วก็หัวแคคตัสก็เล็กๆนะคะ จนโตแล้วก็แตกหน่อได้เยอะ น่าจะอายุ 2 ปีกว่าค่ะ ก็เลยต้องเปลี่ยนตอใหม่ให้นะคะ ปลูกตอก็ใช้ดินธรรมดานะคะ เอาตะข่ายรองก้นกระถางแล้วก็ใส่ดินก้ามปูปกติ พอดีมีดินแคคตัสอยู่ก็ผสมเข้าไปบ้างนะคะ แล้วก็เอาตอปลูกปกติค่ะ โรยหินเพื่อให้ยึดติดเหมือนปกติค่ะ การที่เรากราฟแคคตัสก็เพื่อให้แคคตัสโตไว เพราะว่าแคคตัสบางชนิดนะคะ เขาจะไม่มีคลอโรฟิลล์ที่เป็นหลายสีอะค่ะ อย่างเช่นพวกยิมโนสีต่างๆ เขาก็จะไม่มีคลอโรฟิลล์ในการสังเคราะห์แสงค่ะ ก็จะอาศัยตอเป็นอาหาร แล้วก็สังเคราะห์แสง ก็จะทำให้การกราฟก็จะทำให้แคคตัสของเราเติบโตได้ แล้วบางชนิดที่มีคลอโรฟิลล์อยู่แล้วที่โตช้า เขาก็จะนำมากราฟได้เหมือนกันค่ะ เวลากราฟเราก็จะต้องปาดยอดตอนะคะ ให้ท่อน้ำเลี้ยงชนกันค่ะ อันนี้นะคะก็คือตัดออกจากตอเก่าแล้วนะคะ เราก็จะเฉือนนะคะ เฉือนตรงๆนะคะ มีดต้องคมๆ แล้วมีดก็สะอาดด้วยนะคะ อันนี้นะคะตอนที่มาแรกๆเขาก็จะหน่อเล็กนิดเดียวค่ะ แล้วก็มาแตกหน่อเพิ่มเยอะขึ้นมาก การกราฟไม่ได้ยากนะคะ แค่ให้ท่อน้ำเลี้ยงเขาชนกัน ท่อน้ำเลี้ยงก็จะเป็นกลมๆอยู่นะคะ แล้วก็ตัดตอเหมือนกันนะคะ ให้เห็นท่อน้ำเลี้ยงนะคะ ท่อน้ำเลี้ยงกลมๆอยู่ตรงกลางอะค่ะ แล้วเราก็นำแคคตัสของเรามาวางนะคะ วางให้ท่อน้ำเลี้ยงชนกัน แล้วก็ทำให้ประกบกันก็คือใช้ติดสกอตเทปพาดไปนะคะ อันนี้ให้ท่อน้ำเลี้ยงชนกัน แต่จริงๆแล้วไม่ยากเลยนะคะ แล้วก็นำสกอตเทปมาขึงแปะ เพื่อว่าเวลาลมพัดจะได้ไม่ล้มนะคะ เผื่อมีลมแรง แล้วหลังจากที่เรากราฟเสร็จแล้ว เราก็จะตั้งทิ้งไว้ในแดดรำไร อีก 7 วันก็มารดน้ำต่อนะคะ ก็คือเลี้ยงปกติอะค่ะ 7 วันก็มาแกะสกอตเทปออกนะคะ นะคะ เราก็จะพาดสกอตเทปขึงไป2ด้านอย่างนี้ แล้วตอสามเหลี่ยมจะกราฟง่ายค่ะ เขาจะมีที่ติดสกอตเทป แปะได้สะดวกค่ะ นะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ